มาดูอีกหนึ่งส่วนค่ะเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดของแม่น้ำลำคลองให้มีความสะอาดนะคะโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะคะอย่างจังหวัดภูเก็ตเองค่ะก็จะต้องมีการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้มีความสะอาดและสวยงามอยู่ตลอดเวลาพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าจะเกิดความรับผิดชอบร่วมกันไม่ได้ถ้าใครคนใดคนหนึ่งไม่ร่วมกันดูแลค่ะไปติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
พื้นที่ตำบลรัศดาจังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติและเป็นพื้นที่ที่มีชุมชนชายฝั่งที่มีการทำประมงพื้นบ้านเพื่อเลี้ยงชีพซึ่งเป็นประจำทุกปีกลุ่มประมงพื้นบ้านและชุมชนชายฝั่งบริเวณคลองท่าจีนได้รวมตัวกันเก็บขยะในคลองท่าจีนแห่งนี้ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 12 แล้วครับไม่ใช่แค่กลุ่มประมงพื้นบ้านในพื้นที่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาเรื่องของขยะที่ตกค้างลอยอยู่ในทะเล สิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแต่ยังมีส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรเอกชนสถานศึกษาและสถานประกอบการได้เข้ามาร่วมกันรับผิดชอบดูแลถึงเรื่องนี้ทั้งปัญหาขยะทิ้งไม่ถูกที่การรักษาความสะอาดในพื้นที่สาธารณะตามโครงการหน้าบ้านน่ามอง
จากการสังเกตการและการสำรวจในพื้นที่ขยะจะลดลงและน้ำจะใสขึ้น แล้วก็ วัตถุดิบเช่นปลากุ้งปลาปูหอยต่างๆเนี่ย จะมีการขยายพันธุ์มากขึ้นชาวบ้านประมงจับได้มากขึ้นมันมีผลต่อ สัตว์น้ำ นะครับแล้วก็ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ว่าคึกคักและปีต่อไปเราก็จะจัดต่อไป
เมื่อระดับน้ำในคลองท่าจีนขึ้นเต็มที่เรือประมงพื้นบ้านหลายสิบลำมาจอดเทียบท่าในหมู่บ้านกลุ่มชาวบ้านก็ไม่รอช้าต่างสวมเสื้อชูชีพพร้อมกับหยิบอุปกรณ์ต่างๆทั้งสวิงถุงมือและถุงดำเพื่อที่จะล่องเรือเก็บขยะจากคลองท่าจีนไปจนถึงปากอ่าวออกสู่ทะเลซึ่งถือเป็นลำคลองที่สำคัญโดยบริเวณสองข้างลำคลองท่าจีนจะมีท่าเทียบเรือทั้งในส่วนของท่าเทียบเรือประมงและท่าเทียบเรือที่ส่งนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวยังหมู่เกาะต่างๆในทะเลอันดามันครับและในวันนี้ถือเป็นโอกาสดีของผมอีกหนึ่งวันที่ได้เก็บขยะร่วมกับพี่ๆในชุมชนแห่งนี้ด้วยครับแต่ว่ากว่าผมจะได้ตักขยะสักชิ้นต้องใช้เวลานานอยู่พอสมควรเนื่องจากว่าในปีนี้พี่ๆกลุ่มประมงพื้นบ้านเล่าให้ผมฟังนะครับว่าขยะลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ หลังจากที่นั่งเรือมาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับจะเห็นได้ว่านะครับในการเก็บขยะนะครับขยะเนี่ยผมเนี่ยได้ไม่ถึงถุงเลยนะครับในปีนี้เนี่ยปริมาณขยะนะครับจากความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้ขยะลดลงเป็นอย่างมากครับ
บ้านเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ยังไงก็ให้ทุกคนร่วมมือกันเก็บขยะ ร่วมมือกัน ไม่ทิ้งขยะทะเลหนึ่งบ้านเมืองสวยงามสอง พวกปลาเต่าอะไรพวกนี้เขาจะไม่ ได้อันตรายตรงนั้น แล้วก็ความสวยงามของบ้านเราค่ะ
มันก็ลดมั่งก็มีมั่งให้น้องใจหมด ไม่ได้คนเราบางทีมันก็ดีบางคนก็ไม่ดีถึง ต้องรักษากันแบบนี้
เพราะเรามาทุกปีแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์หลายๆคนหลายๆด้านแล้วก็สิ่งแวดล้อมแถวๆที่เราอยู่เนี่ยเราก็ จะบอกเขาว่าค่ะว่าอย่าทิ้งลงทะเลนะคะเพราะว่าจะมี เทศบาลเขามาเก็บขยะ ทุกๆปีดีขึ้นมากเยอะขึ้นเยอะปีนี้ รู้สึกว่าขยะลดน้อยลง
จะเห็นได้ว่าถึงแม้มีหลายภาคส่วนเข้ามาพยายามช่วยรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดของเมืองภูเก็ตอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่ได้ครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดนะครับ ซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการดูแลรักษาความสะอาดในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว และเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะแสดงให้คนที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงนักท่องเที่ยวได้เห็นว่าประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตพร้อมที่จะดูแลรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองภูเก็ตเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่เดินทางมาท่องเที่ยวให้ดื่มด่ำกับความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติในดินแดนแห่งไข่มุกอันดามันแห่งนี้ครับ ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต